เพื่อน สี่ร้อยสามสิบเจ็ด ครับมาเหมือนกันหมดครับได้ฤกษ์ได้ยามเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่ย้ายบัญชี Line สำหรับเครื่องเก่าไปเครื่องใหม่โดยเข้าไป Line เสร็จแล้วก็เข้าไปที่หน้าแรกไปที่ตั้งค่าของฟันเฟืองนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสาธิตนะแล้วก็ทำไปด้วยนะครับครั้งแรกในการย้ายบัญชี Line นะครับสำหรับเครื่องเก่าไปเครื่องใหม่โดยมีการ backup ข้อมูลกลุ่ม Line นะครับแล้วก็ประวัติการแชทและเพื่อนของเรานะครับอันดับแรกที่ก็เข้าไปที่ Line นะครับเข้าไปที่ Line เข้าไป Line เสร็จแล้วก็เข้าไปที่หน้าแรกนะครับติ๊กไปที่หน้าแรกแล้วก็ไปที่ตั้งค่าของฟันเฟืองนะครับครับเข้าไปที่เมนูบัญชีนะครับสำหรับเครื่องเก่านะครับเข้าบัญชี จะเห็นว่าผมเซ็นเซอร์เบอร์โทรศัพท์นะจะได้ถ่ายรวดเดียวไปเลยจะสังเกตว่าที่เขาให้ backup ก็คือจะต้องยืนยันรหัสผ่านและอีเมลก่อนนะครับเราก็เข้าไปที่ยืนยันรหัสผ่านและอีเมลนั้นผมขออนุญาตตั้งรหัสผ่านและอีเมลสักครู่นะครับเมื่อตรงกันแล้วนะครับเราก็ใช้รหัสผ่านนี้อ๋อลืมตั้งภาษาอังกฤษด้วยครับเราก็ใส่ภาษาอังกฤษเข้าไปเพิ่มอันนี้เราก็จะมาใส่ชื่อที่อยู่อีเมลเรานะครับผมใช้เป็น Gmail นะครับครับพอใส่อีเมลเสร็จแล้วเรากดถัดไปนะครับอันนี้เขาก็จะส่ง password นะครับมาที่อีเมลของเราให้เราเข้าไปที่อีเมลของเราเราก็ใส่รหัสครับก็ขึ้นว่ายืนยันอีเมลเราได้ลงทะเบียนแล้วนะครับเราก็ย้อนกลับไปยังอยู่ที่หน้าตั้งค่าเหมือนเดิมนะครับตั้งค่าเหมือนเดิมไปที่แชทนะครับหลังจากนั้นจะเห็นสังเกตเห็นข้อความบนนะครับสำรองข้อมูลและเรียกคืนข้อมูลประวัติการแชทนะครับเราก็กดเข้าไปเลยครับสำรองข้อมูลในนี้นะครับมันจะมาหน้านี้นะครับก็ไปที่กดไปที่บัญชียังไม่กำหนดนะครับแต่เรากำหนดในหน้าตั้งค่าแล้วเราต้องเลือกบัญชีครั้งหนึ่งนะครับจะเห็นว่าเราเลือกอีเมลที่เราตั้งค่าเวลาเราก็กดสำรองไปยัง Google Drive นะครับไม่มีการเชื่อมต่อ Wi-Fi แต่ใช้ข้อมูลโทรศัพท์มือถือหรือไม่เราก็ตกลงไปนะครับจะสำรอง ครับรอจนครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทำเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับ ดูในเว็บ ดูใน YouTube นะครับ หลายๆอันแล้วก็ลอง มาทำครับ ได้ฤกษ์ได้ยามเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่นะครับ คือเครื่องนี้ก็หลายปีแล้วนะครับ เปลี่ยนแบตแล้ว เปลี่ยนที่ชาร์จแล้วนะครับ แต่ก็ยังใช้ได้อยู่ จะใช้เป็นเครื่องสำรองแทน เราก็จะใช้เครื่องหลักแทน พอสำรองเสร็จแล้วนะครับ ก็ ไปที่เครื่องใหม่นะครับ แล้วก็ ใส่เมลที่เราเคยสำรองไว้ แล้วก็ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Line มานะครับ ผมในที่นี้ผมจะย้ายซิมเลยนะครับ เพราะว่าเวลา Line ส่งข้อความมาในการยืนยันเบอร์โทร นะครับ ผมก็จะ ได้ ลงทะเบียนง่ายขึ้นนะครับ หรือจะไม่ย้ายก็ได้นะครับ ลองเข้าไป อันนี้มันจะเข้าเข้าสู่ระบบนะครับ กับสมัครใหม่เราเลือก เราเลือกเข้าสู่ ระบบ ขออนุญาตเข้าไลน์สักครู่นะครับ หลังจากนั้นก็เข้าไลน์มาเสร็จจะมาถามหน้านี้นะครับ ให้เราใส่รหัสผ่านที่เราลงทะเบียนอีเมลไว้นะครับ พอเข้ามาเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีหน้านี้เด้งขึ้นมานะครับ ให้เราเรียกคืนข้อมูลหรือข้ามขั้นตอนนี้เราก็จะเรียกคืนข้อมูลเลยนะครับ ตกลง เราก็เลือกบัญชี Google ของเรานะครับ ครับ อันนี้ก็มาหน้านี้ครับ เราก็จะเรียกคืนประวัติ ก็รอจนครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่ขึ้นสำเร็จแล้วก็กดตกลงนะครับ ตรงหน้าเพิ่มเพื่อนอัตโนมัติกับอนุญาตให้ผู้อื่นเพิ่มเพื่อนเนี่ยผมไม่ได้ตั้งค่าไว้นะครับกดไปเลย กดต่อไปเลยนะครับ อันนี้ก็กดยอมรับ การใช้ข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ ก็กดตกลงไปเรื่อยๆนะครับ ระบบขึ้นกำลังซิงค์ข้อมูลนะครับจนครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลายเครื่องเก่าก็จะใช้ไม่ได้นะครับ ก็ ครับนะครับ มาหมดเลยนะครับ กลุ่ม เพื่อน เท่าเดิมนะครับ เหมือนกันนะครับ กลุ่ม เจ็ดสิบสอง เพื่อน สี่ร้อยสามสิบเอ็ด ครับ มาเหมือนกันหมดครับ ประวัติการแชท นะครับ อันนี้ก็เด้งขึ้นนะครับ ไม่สามารถใช้อุปกรณ์นี้ได้นะครับ ข้อมูลถูกบันทึก อยู่ในอุปกรณ์นี้จะถูกลบเนื่องจากมีใช้บัญชีอื่นแล้วนะครับ มาก็ประมาณนี้ นะครับ ถือว่าทำได้ นะครับ ก็ พอเป็นแนวทางนะครับ สวัสดีครับ พอเราเข้า ไลน์เครื่องใหม่แล้วนะครับ ไลน์เครื่องเก่าเราจะถูก ล็อกเอาท์โดย อัตโนมัตินะครับ สังเกตว่าโทรศัพท์ผมเนี่ยเก่าแต่ยังใช้ดีนะครับ จอแต่มันบินเปลี่ยนแบตไปหนึ่งรอบ เปลี่ยนที่ชาร์จนะครับ ลองไปดูวิธีการเปลี่ยนได้นะครับ เครื่องผมเมมจะเต็ม นะครับแต่ปรากฏว่า พอ อ่าเปลี่ยนไลน์ ไปเครื่องใหม่แล้ว ข้อมูลโทรศัพท์ว่างตั้งเจ็ด กิกนะครับ เดิมนี่ว่างแค่ไม่ถึงหนึ่งกิกนะครับ เก้าร้อย แปดร้อย เมกครับ พอไลน์หายนี่ว่างเจ็ดกิก โทรศัพท์เร็วขึ้นมาขึ้นเยอะนะ อันนี้ก็จะใช้เป็นเครื่องสำรองนะครับ ประมาณนี้ นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ